สวัสดีครับ วันนี้ทางเพจ น้องขี้เกียจพี่พาทำโจทย์เนี่ยจะมาเฉลยข้อสอบ PAT 1ปี 64 เนอะ ข้อนี้เขาบอกว่าประยุทธ์ซื้อของช่วยน้ำท่วม วันที่ 1 ซื้อน้ำ2แพ็ค น้ำเปล่า2ลัง ข้าว5กระสอบ เป็นเงิน800 บาท เวลาเจอโจทย์อย่างนี้เนี่ยมันวิธีการทำเนี่ย ที่เป็นแพทเทิร์นแบบซ้ำๆกันอย่างเงี้ย คือการ ตั้ง ตัวแปรเนาะ ตั้งตัวแปร น้ำ เป็น x น้ำปลา เป็น y แล้วก็ข้าวเนี่ย ก็จะเป็น z นะ แล้วเราลองดูซิว่า เราลองแปลงจากคำพูดเนี่ยเป็นสมการเนาะ อันนี้คือวันที่ 1 วันที่ 1เนี่ยเราสามารถแปลงเป็น 2x บวก 2y บวก 5z เท่ากับ 800 แล้วก็อันที่ 2 คือ 4x บวก 10y บวก 3z เท่ากับ 1,000 อันที่ 3 คือ 7x บวก 3y บวก z เท่ากับ 660จะเป็นอย่างนี้ ทีนี้พี่เห็นว่าไอตัว 2x กับ 4x มัน น่าจะตัดกันได้ น่าจะตัด x ออกก่อนได้นะ พี่ก็เลย จะนำไอตัว 2x บวก 2y บวก 5z เนี่ย มาคูณ 2 คูณ 2 กลายเป็น 4x บวกกับ 4y บวกกับ 5z มีค่าเท่ากับ 1,600 ทีนี้ เราก็จะได้สมการที่ 3 มา กับอันนี้เป็นสมการที่ 2 แล้วเราลองนำสมการที่ 3 เนี่ย นำมาลบกับสมการที่ 2 ก็จะได้เป็น 3 ลบ 2 เนอะกลายเป็นลบ 6y บวก 2z มีค่าเท่ากับ 600ก็คือ 4x ลบ 4x เนาะถ้าใครไม่ทันก็คือ 4y 4y ลบ 10y 5z ลบ 3z 1,600 ลบ 1,000 กลายเป็น 600 เนาะแล้วก็เอา 2 หารทั้งตัวแปร หารทั้งสมการกลายเป็นลบ 3y บวก z เท่ากับ 300 อันนี้คือหาร 2 เนาะ เวลาได้ตัวนี้มาแล้ว อันนี้เป็นสมการที่ 4 ส่วน อันนี้เป็น 7 เนี่ย เราเหมือนกับว่าเราต้องไปหามาอีกสมการหนึ่งเนาะ เพื่อตัดตัว x ทิ้ง อันนี้เป็นสมการ 1 2 แล้วก็ 3 พี่เลยนำสมการที่ 1 เนี่ย มาคูณกับ 7 มันจะได้เป็น 14x บวก 14y บวก 35z มีค่าเท่ากับ 5,600 อย่างนี้ แล้วก็นำสมการที่ 3 เนี่ย มาคูณกับ 2 จะได้เป็น 14x บวก 6y บวก 2z เท่ากับ 1,320 เป็นอย่างนี้ นะ แล้วทีนี้ทำยังไงต่อ ทีนี้เรานำสมการที่ 5 กับสมการที่ 6 เนี่ย นำสมการที่ 5 ลบกับสมการที่ 6 มันจะได้เป็น 8y บวก 33y 33z อันนี้ 14 ลบ 6 นะ เท่ากับ 5,600 ลบ 1,320 จะได้ประมาณ 0 8 2 แล้วก็ 4 นะ 4,280 เดี๋ยวลองเช็คอีกนิดนึงก็ได้ บวกกับ 1 2 1 2 1 3 2 0 ได้ 6 พอดีนะ ก็คืออันนี้ได้เป็นสมการที่ 7 แล้วเราก็นำสมการที่ 4 กับสมการที่ 7 มาหักล้างกัน โดยนำสมการที่ 4 เนี่ย มาคูณ 8 กลายเป็นลบ 24y บวก 8z เท่ากับ 2,400 แล้วก็นำสมการที่ 7 เนี่ย มาคูณ 3 ได้เป็น 24y บวก 99y 99z พี่ชอบพูดผิดทุกทีเลย เท่ากับ 4,200 4,220 4,280 คูณ 3 ได้ 8 3 24 3 8 ได้ 12840 นะ ทีนี้ เราจะได้ 2 สมการนี้มาแล้ว เราก็จะนำมาบวกกัน นำมาบวกกันได้อะไรได้เป็น100แป๊บนะพี่เช็คก่อน อันนี้ได้เป็น24 99นี้ถูก ส่วนข้อ4 8อันนี้ได้เป็น100อันนี้ได้เป็น15 0 4 2 5นะ เท่ากับ แป๊บนึงนะพี่ขอเช็คด้านซ้ายนิดนึงทำไมด้านบนเหมือนจะ ติดอะไรนิดหน่อย อันนี้เป็น4อันนี้หาร2เอาพี่ขออนุญาตเช็คตั้งแต่นี้นะ ก็คือ 4x บวก 4y ใช่ไหม บวก 4x บวก 4y อันนี้บวก 10z นี่ใช่ไหม บวก 10z 10z ตรงนี้ แล้ว3มาลบกับ2เนี่ย เอาสมการที่3มาลบกับสมการที่2เนอะ มันจะได้เป็น ลบ 6y ลบ 6y บวก3ลบ2อันนี้เปลี่ยนแล้วกันนะ อันนี้เป็น10 3กลายเป็น 7z เนอะกลายเป็น 7z อันนี้ก็หารไม่ได้ โอเค ก็เป็นอย่างนี้ แล้วก็นำอันนี้กลายเป็นสมการอีกสมการเนอะก็คือลบ 6y บวก 7z เท่ากับ600อย่างนี้ แล้วเอาสมการนี้มาคูณ4ถูกไหม อันนี้จะกลายเป็น28อันนี้กลายเป็น28กลายเป็น127z นะ z จึงมีค่าเท่ากับ120 z มีค่า120เสร็จแล้ว ก็จะนำไปหา y แล้วก็ไปหา x y อันนี้ลบ 6y บวกกับ840เท่ากับ600ดังนั้นลบ 6y จะมีค่าเท่ากับลบ240 y จึงมีค่าเท่ากับ40แล้วก็ เมื่อได้ y เท่ากับ40แล้ว เราก็จะไปหา x ต่อ จากสมการไหนก็ได้ ดังนั้นเราลองแทนสมการ เป็นสมการที่1ดูก็ได้นะ ก็คือ 2x บวกกับ 2y ใช่ไหม 2y y คือ 40 y คือ40กลายเป็น80แล้วก็บวกกับ 5z z คือ120กลายเป็น600มีค่าเท่ากับ800 2x จึงมีค่าเท่ากับ 800 ลบ 680 ดังนั้น x จึงมีค่าเท่ากับ 60 เราได้ทั้ง 3 ตัวแล้วเนาะ เมื่อได้ทั้ง 3 ตัวแล้วเนี่ย โจทย์เขาถามว่าอะไร โจทย์เขาถามว่าต้องการ หากวันที่ 4 ประยุทธ์ซื้อน้ำมา 5 แพ็ค น้ำเนาะ น้ำคืออะไร น้ำคือตัว x ถูกไหม 5 แพ็ค ก็คือ 5 คูณ 60 เนาะ กลายเป็น 300 แล้วอะไร เขาบอกว่าซื้อน้ำมา 5 แพ็ค น้ำเปล่า 5 ลัง น้ำปลา 5 ลัง น้ำปลาคือตัว y อันนี้คือตัว y ลังละ 40 คูณ 5 กลายเป็น 200 ก็คือตัว y นะ y ก็คือ y มี 5 ลังก็คือ 5 คูณ 40 กลายเป็น 200 แล้วก็มีตัว z z ก็คือตัวนี้ z ตัวนี้ 120 คูณ 7 ก็เป็น 840 ดังนั้นผลรวมคืออะไร คือ 300 บวก 200 บวก 840 เนาะ จะกลายเป็น 1,340 เป็นคำตอบนะครับ โอเค ไว้เจอกันข้อหน้า ข้อต่อไปนะครับ